สวัสดีทุกคนครับ ความทรงจำในอดีตบางสิ่งบางอย่างลอยเข้ามาในหัวเมื่อตะกี้ผมเห็นอะไรแวบๆได้อยู่ตรงต้นยางต้นนี้ฮะ สีดำๆเคลื่อนไหวแวบๆหน่อย นู่นไงฮะเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆที่ว่ามันคืออะไร ชึบ มันคือ แมลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะเมื่อสมัยก่อนเรียกรถถัง ภาษาอีสานเขาเรียกแมงคาม แมงคามฮะ เห็นชัดไหม นี่ไง แมงคามครับ นี่ เห็นเขาบินมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วแวบๆนึกว่าอะไร ก็เลยตามมาดู ผมว่าผมไม่ได้เจอเจ้าตัวนี้นานมากแล้วนะฮะ ตอนเป็นเด็กเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหชอบนะครับ เอามากัดกันสมัยเด็กเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขอจับตัวเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะครับนะแป๊บหนึ่ง เอาละฮะนี่ครับใกล้ๆเลย แมงคามนะฮะ ภาษากลางก็ไม่รู้เรียกแมงอะไรนะ เนี่ยเมื่อก่อนนะจะเรียกว่าเป็นแมมมอสหรือว่าเป็นรถถัง เนี่ยตัวที่กัดกันนี่ก็คือตรงนี้นะครับมันจะงับได้ เอานิ้วใส่ได้มันงับไม่แรงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งเนี่ยอันนั้นจะแรง ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ นะครับ หรือไม่ก็คือเราจะเอาเชือกมาร้อยนะฮะ เชือกมาร้อยที่คอเขา เนี่ย แล้วก็ปล่อยเขาบิน เราก็จับเชือกเอาไว้ เนี่ยครับ แมงคาม เมื่อกี้เขาบินมาจากไอ้ต้นนี้ไง เนี่ยต้นมะค่านะครับเนี่ย อยู่ต้นมะค่าตรงนี้ จะบินออกมาจากต้นนี้แล้วเห็นแวบๆ นะครับ ร้องด้วยนะมีเสียงด้วย ตอนเป็นเด็กนี่ล่ากันหามานะครับมาขายกันจำได้เลยสมัยนั้นนะตัวละบาทเลยนะ บางคนก็จะเอาไปกินนะฮะ เอาไป ย่างไฟเผาไฟนะครับแล้วก็มา ตำป่น เขาเรียกว่าเป็นแจ่วประมาณนั้นนะฮะทำน้ำพริกแจ่ว นะ อันนี้น่าจะตัวผู้นะครับถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนแมมมอสนะเห็นไหม เนี่ยเอกลักษณ์ของเขา เนี่ยนะครับตรงหัวเขาเนี่ยเห็นปะ เนี่ยน่ากลัวเลยนะถ้ามันตัวใหญ่ ถ้ามันใหญ่ประมาณสักตัวเท่าคนนี่โอ้โหสัตว์ประหลาดจะชัดเลยนะฮะ ผมจะเอาไปเกาะไว้ตรงไหนดี ถ้าเกาะไว้ตรงนี้เขาจะอยู่ไหม จะเกาะได้ไหม เขาไม่อยากอยู่ ผมเอาไปเกาะไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับนะ เอา ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว แล้วเขาอยากจะอยู่ไหนอะ เนี่ยครับหล่อๆเลย หล่อเลย แมงคามแมงคาม เนี่ยครับ ซูมดูใกล้ๆสักหน่อย อ้าวหยุดร้องเลยเว้ย หยุดร้องละ ทำไมหยุดร้องล่ะ โอเค ความทรงจำในวัยเด็กของเด็กต่างจังหวัดนะครับ น่าจะรู้จักจำกันได้นะ แมงคาม